โยคะวันละท่าในวันนี้ที่อาจจะมาสอนก็คือท่า ก้มตัว forward fold แต่ว่าเราจะนั่งบนเก้าอี้ ก็เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลย เหมือนเดิมเลยก็คือนั่ง บนเก้าอี้ให้ตัวตรงหลังตรง ให้ช่วงเข่าของเราเนี่ยความกว้างมาช่วงสะโพก วางมือ ไว้บนหัวเข่าของเรา เปิดไหล่คางขนานพื้นไว้ หายใจเข้า หายใจออกให้ยาว หลังจากนั้นหายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ ไม่เกร็งคอบ่าไหล่นะ หายใจค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า นำมือทั้งสองข้างมาจับตรงประมาณช่วงศอกหรือว่าต้นแขนของเรา ทิ้งตัวลงทิ้งศีรษะลง ให้มีความรู้สึกเราเหมือนเราเหยียดยืดตรงหลังออกไป ใครที่มีอาการปวดหลังจากการนั่งเก้าอี้นานๆก็ท่านี้ก็จะสามารถช่วยได้ ค้างอยู่ท่านี้5ลมหายใจ 1 เน้นการหายใจเข้าให้ลึก แล้วออกให้ยาว 2 ไม่เกร็งคอบ่าไหล่ 3 ถ้าใครรู้สึกว่าอยากวางมือไว้ที่พื้นก็สามารถวางได้ ทิ้งศีรษะ 4 และ 5 หลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆ หายใจออกคลายท่า วิธีการทำท่า พับตัวแบบนั่งเก้าอี้จะช่วยแก้การปวดหลังได้แน่นอน ก็ลองไปทำกันดูครับ